รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ร่วมปันฝัน รอยยิ้มให้เธอด้วยใจ ให้รักที่มีความหมายอยู่และเคียงข้างไป ความหวังที่รอวันใหม่ อยู่อีกไม่ไกล ไม่นานในสักวัน
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับรายการปันฝันปันยิ้มค่ะรายการที่พร้อมจะเป็นสื่อกลางในการช่วยเหลือสังคมนะคะออกอากาศเป็นประจำทุกวันจันทร์เวลาบ่ายโมง 5 นาทีทางช่อง 5 แห่งนี้กิฟพิทักษ์พรอินใจดีวันนี้พาคุณผู้ชมมาอยู่ที่ยิ้มสู้คาเฟ่ซอยอรุณอมรินทร์39 กรุงเทพมหานครนี่เองค่ะที่นี่มองเผินๆภายนอกนะคะอาจจะเหมือนร้านกาแฟหรือว่าคาเฟ่ทั่วไปค่ะแต่ที่น่าสนใจก็คือผู้ให้บริการที่นี่นะคะเป็นผู้พิการทั้งหมดทางรายการปันฝันปันยิ้มค่ะจึงต้องมาหาคำตอบว่าเพราะเหตุใดจึงเป็นแบบนี้เดี๋ยวตามกิฟไปเดินชมบรรยากาศด้านในพร้อมกับพูดคุยถึงที่มาที่ไปของยิ้มสู้คาเฟ่พร้อมๆกันค่ะ คุณผู้ชมคะหลังจากเราได้ตื่นเต้นกับความน่ารักของยิ้มสู้คาเฟ่กันไปแล้วค่ะตอนนี้นะคะกิฟก็ได้มานั่งอยู่กับศาสตราจารย์วิริยะนามสิริพงษ์พันธ์กรรมการอำนวยการสภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขออนุญาตเรียกอาจารย์นะคะ
ครับ
อาจารย์คะอยากทราบวัตถุประสงค์และที่มาของการก่อตั้งยิ้มสู้คาเฟ่อะค่ะ
ครับคือเนื่องจากว่าคนพิการเราที่อยู่ในวัยทำงานนะฮะ ประมาณ 800,000 คนเนี่ย
ค่ะ
มีงานทำเพียง 200,000 คนนะ เราก็เลยมองว่าช่องทางที่จะ เพิ่มงานให้คนพิการได้เนี่ย
ค่ะ
ก็คงจะต้องมาเน้นอาชีพอิสระ เมื่อประมาณสักปี 59 นะเราได้อาคารนี้มาเพื่อทำศูนย์บริการการสื่อสารสำหรับ
ค่ะ
ผู้พิการทางการได้ยินนะหรือสำหรับคนหูหนวกเราเลยคิดว่าชั้นล่างเนี่ยก็น่าจะเหมาะกับการทำศูนย์ฝึกอาชีพ
อืม
นะอาชีพที่ นิยมในต่างประเทศก็เรื่องอาหารและกาแฟ
ค่ะ
นะในตัวเมืองนะ เราก็เลยว่าเพื่อ ให้ครบวงจรนะครับเราก็จะฝึกคนพิการ
ค่ะ
ตั้งแต่ดูแลสถานที่เปิดร้านยังไง
ค่ะ
ทำทุกอย่าง
อืม
นะทั้งนี้ทั้งนั้นเพื่อ สามารถไปเปิดร้านกาแฟเองได้
อาจารย์คะคาเฟ่น่ารักน่านั่งมากเลยอะค่ะอยากทราบว่าเรามีคอนเซปต์ในการแต่งร้านยังไงบ้างคะ
ครับ แบบอันนี้ภรรยาผม <laughs> คือภรรยาผมก็รักสวยรักงามฮะผมเลยมอบให้เป็นหน้าที่ภรรยา
ค่ะ อื
นะ
ม
หลักการก็คือให้มีมุม
ถ่ายรูป
ที่คนอยากถ่ายรูป
อืม
นะเยอะๆ
ค่ะ
เพื่อ ประชาสัมพันธ์ร้านเรา
อ๋อค่ะอาจารย์คะแล้วที่นี่จำหน่ายอะไรบ้างคะ
ครับหลักก็คือจำหน่ายอาหารและ กาแฟนะเราไม่ได้จำหน่ายแต่เฉพาะที่นี่นะ
ค่ะ
แกร็บฟู้ดก็สั่งได้นะ
อ๋อมี Delivery ด้วย
ใช่ครับแล้วหลายที่นะฮะที่จัดประชุมสัมมนาแบบนี้ฮะอยากจะได้กาแฟอยากจะได้อาหารจากเราก็สั่งผ่านแกร็บฟู้ดได้ฮะ
ค่ะเห็นว่ามีการทำงานหลายส่วนด้วยกันนะคะอาจารย์มีการแบ่งการทำงานของพนักงานที่นี่ยังไงบ้างคะ
อย่างที่ผมบอกฮะ เราให้พนักงานเนี่ย ทำได้ทุกอย่าง เพราะฉะนั้นเขาจะต้องรู้ทันทีว่าตอนนี้ต้องทำกาแฟนะ ก็ช่วยกันทำใช่ไหมถ้าคนไหนว่างไปเสิร์ฟกาแฟ ก็ไปเสิร์ฟใช่ไหมใครว่าง รีบไปเช็ดถูเพื่อรับรองแขกคนใหม่ ก็รีบทำนะ แล้วเราก็จะมีใบให้ ทางผู้มารับประทานอาหารและกาแฟเนี่ยประเมินความพึงพอใจ
ค่ะ
นะเพื่อเอามาพัฒนาต่อ
ค่ะอาจารย์คะผู้ที่จะมาให้บริการที่นี่ได้ค่ะเราจะมีการจัดฝึกอบรมหรือฝึกทักษะอะไรเป็นพิเศษไหมคะ
เราฝึกกัน1 เดือน แล้วเราก็จะทราบทันทีว่า
ค่ะ
ชอบหรือไม่ชอบ นะคือถ้าคนชอบเนี่ยเขาก็จะตั้งใจทุ่มเทเรียน แล้วก็ทำได้ดีถ้าไม่ชอบก็
ค่ะ
ออกกลางทางได้เราไม่
อืมไม่ได้บังคับใช่ไหมคะ
ได้บังคับใช่ซึ่งหลายคนก็ออกกลางทางเพราะก็รู้ว่า มันไม่ใช่
อา
คำตอบของเขา
ค่ะอาจารย์คะตั้งแต่เปิดบริการมาจนถึงตอนเนี้ยค่ะมีผู้ที่มาฝึกอาชีพแล้วออกไปทำงานข้างนอกบ้างไหมคะ
อันนี้ไปเยอะนะฮะเราฝึกได้ประมาณสัก 30-40 คนนะฮะ เพราะเราเน้นว่า
ค่ะ
ฝึกจากเราแล้วเนี่ยจบแล้วเนี่ย
ค่ะ
ต้องมีงานทำ
อืม
นะฮะ
ในอนาคตอะค่ะอาจารย์มีความคาดหวังหรือว่ามีสิ่งที่อยากจะทำต่อไปกับยิ้มสู้คาเฟ่อีกไหมคะ
คือที่เราอยากมากๆเลยนะฮะ คือเราอยากมีผู้เชี่ยวชาญ ในการหาแหล่ง ขายที่เหมาะสม มาร่วมหุ้นกับเราแล้วก็ทำเป็น social enterprise
ค่ะ
นะฮะแล้วก็ทำเหมือนไอ้ธุรกิจกาแฟยิ้มสู้แบบนี้แล้วก็ขยายสาขาไปเรื่อย
ค่ะ
โดยใช้คนพิการเป็น จุดขาย
ค่ะสุดท้ายอยากจะให้อาจารย์พูดถึงการฝึกอาชีพให้กับคนพิการรวมถึงสถานประกอบการต่างๆอะค่ะที่จะมารับคนพิการเหล่านี้เข้าทำงานนะคะ
ครับอย่างที่ผมบอกอันนี้มันเป็นอาชีพอิสระ นะเราก็จะเน้นเรื่องการเชิญชวนให้ คนไทยนะฮะหันมาใช้บริการไม่ว่าจะเป็นการขายอาหารกาแฟหรือบริการอะไรก็ตามเนี่ยให้กับคนพิการเพื่อสร้างงานสร้างอาชีพให้กับคนพิการอย่างที่ผมบอกนะคนพิการยังว่างงานอยู่เป็นจำนวนมากแล้วก็เป็นภาระของครอบครัวและสังคม
ค่ะ
เราก็อยากจะเชิญชวน คนไทยมาร่วมกันใช้ บริการหรือซื้อสินค้าคนพิการเพื่อร่วมกันเปลี่ยนคนพิการจากภาระให้เป็นพลัง
ค่ะคุณผู้ชมคะช่วงนี้พักสักครู่ค่ะเดี๋ยวช่วงหน้านะคะเราจะไปฟังความรู้สึกของน้องๆที่ให้บริการในยิ้มสู้คาเฟ่กันค่ะส่วนอาจารย์ยังไม่ให้ไปไหนนะคะเพราะว่ายังมีเรื่องราวอีกหนึ่งบทบาทที่อาจารย์ดูแลอยู่ด้วยจะเป็นอย่างไรติดตามค่ะ คุณผู้ชมคะหลังจากที่ได้รับประทานอาหารและเครื่องดื่มที่ยิ้มสู้คาเฟ่แล้วนะคะต้องบอกว่ารสชาติเนี่ยไม่ธรรมดาเลยทีเดียวค่ะเลยต้องขอเวลามาสัมภาษณ์การให้บริการที่นี่นะคะกับน้องอีฟสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
น้องอีฟอยากทราบว่าอายุเท่าไหร่แล้วเรียนอะไรมาคะ
อายุ 19 ปีครับเรียนอยู่กศนครับ
เรียนกศนมาแล้วก่อนที่จะมาทำงานที่เนี่ยค่ะเคยทำงานที่อื่นมาไหมคะ
ไม่เคยนะครับตอนที่ผมเรียนจบมาผมก็เลยมาทำงานที่นี่ครับเห็นแม่แนะนำให้มาทำครับ ลองมาทำดูครับตอนนั้นผมไม่รู้เกี่ยวกับกาแฟเลยครับผมก็เลยลองมาทำดูครับ
ค่ะ อ๋อก็คือทราบว่าที่นี่รับ พนักงานที่มีความบกพร่องทางการได้ยินจากคุณแม่ใช่ไหมคะก็เลยมาที่นี่
ใช่ครับ ครับ
อยากให้เล่าถึงว่ามาทำงานที่เนี่ยค่ะจะต้องมีการฝึกทักษะหรือว่าไปเรียนที่ไหนมาก่อนไหมคะ
ไม่มีนะครับเขาให้มาฝึกที่นี่ครับเราให้มาฝึก4
อืม
เดือนครับแต่ของผมฝึก5
ค่ะ
เดือน
อ๋อพอฝึกแล้วก็คือเริ่มทำที่นี่เลย
ใช่ครับก็แล้วแต่ครับว่าเราจะทำที่นี่ต่อหรือไม่ทำก็ได้ครับก็ที่นี่ก็เขาให้มาฝึก
อืม อ๋อก็คือเป็นสถานที่นี่เป็นสถานที่ฝึกแล้วก็คือเหมือนกับว่า
ใช่ครับสำหรับคนพิการ
มีอาชีพให้ด้วยแต่ว่าถ้าสมมติว่าสนใจจะไปทำที่อื่นก็ได้ใช่ไหมคะอยากจะให้น้องอีฟเล่าถึงอุปสรรคในการฝึกยังไงบ้างคะ
ครับ อุปสรรคก็ไม่มีครับ
อืม แล้วการฝึกอะค่ะยากไหมคะกว่าที่จะทำเป็นแต่ละเมนูอะค่ะ
ก็ในความคิดของผมนะครับตอนผมมาทำเนี่ย ผมคิดว่ามันยากครับแต่ผมลองมาทำดูแล้วเนี่ยมันไม่ยากแต่ที่คิดเลยครับ
ค่ะ อืมแล้วทำงานที่นี่มานานแค่ไหนแล้วคะ
ก็ประมาณ1 ปีได้ครับ
โอ้ทำมาปีหนึ่งแล้วก็ถือว่าคล่องแล้ว
ใช่ครับคล่องแล้วครับ
อืมคล่องแล้วแล้วรู้สึกยังไงบ้างคะที่เราสามารถมาทำงานแล้วก็หารายได้เลี้ยงดูตนเองแล้วก็ครอบครัวได้อะค่ะ
ก็ รู้สึกดีครับก็ได้เรียนรู้ในการทำงานด้วยครับ ว่าทำงานเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างอะไรยังไงครับ
อืมค่ะอยากให้น้องอีฟช่วยฝากถึงร้านอื่นๆที่ยังไม่มีพนักงานยังไม่มีน้องๆเราอะเข้าไปทำงาน
ครับก็อยากให้น้องๆลองมาฝึกที่นี่ดูครับแล้วก็ฝึกเสร็จแล้วก็ให้ลองไปทำงานร้านกาแฟอื่นๆได้ครับ ก็สำหรับ ร้านที่ไม่มีพนักงานนะครับก็ คนที่ฝึกงานนี้ที่ฝึกร้านกาแฟที่นี่นะครับลองให้ไปทำดูร้านอื่นๆได้ครับ
ค่ะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณน้องอีฟมากนะคะที่ได้มาพูดคุยแลกเปลี่ยนความรู้กับทางรายการปันฝันปันยิ้มของเราค่ะยังไงพี่ก็ขอเป็นกำลังใจให้น้องอีฟทั้งเรื่องของการทำงานแล้วก็เรื่องอื่นๆนะคะขอบคุณมากค่ะ
ครับ
คุณผู้ชมคะหลังจากที่เราได้ฟังความรู้สึกของการให้บริการยิ้มสู้คาเฟ่กันไปแล้วค่ะเดี๋ยวเราจะไปฟังความคิดเห็นจากลูกค้าที่มาใช้บริการกันค่ะ
มาใช้บริการที่นี่ค่อนข้างบ่อยค่ะ เพราะว่าทำงานอยู่ใกล้แถวนี้ก็ถ้าช่วงเที่ยงก็จะมาบ่อยค่ะ ทำไมถึงมาที่นี่ 1ก็เพราะว่าใกล้ 2ก็เพราะว่าอาหารที่นี่ก็สะอาดแล้วก็อร่อยราคาก็ไม่แพงค่ะ ประทับใจที่ว่า สถานที่ที่นี่ดี เพราะว่ามี โอกาสให้กับน้องๆที่เป็นผู้พิการได้ทำงานนะคะ เป็นสถานที่ที่ให้โอกาสกับคนที่พยายามทำงาน ได้ดีค่ะ อยากจะให้คนที่ยังไม่เคยใช้บริการลองแวะมาที่นี่ เพราะว่านอกจากจะเป็นโอกาสให้กับผู้พิการได้ทำงานแล้วเนี่ยอาหารที่นี่ก็รสชาติดี กาแฟก็อร่อยด้วยค่ะ
ตอนแรกมาทานข้าวแล้วตั้งใจจะหาร้านกาแฟ ก็ search ใน Google แล้วก็เจออันนี้ เห็นว่าโอเคน่าสนใจมีที่จอดรถรีวิวดี อาหารรสชาติดี แล้วก็ได้แบ่งปันคนพิการ อันนี้เป็น key หลักเลยที่ตัดสินใจเลือก มันเหมือนเมื่อกี้นี้ประทับใจมากเลย มันมีคำที่ อยู่ข้างหน้าที่แบบเปลี่ยนภาระเป็นพลังอะเมื่อกี้ขับผ่านเห็นว่าโอเคค่ะ เพราะว่า มันทำให้สังคมได้เรียนรู้ว่ามันไม่ใช่คนพิการทุกคนนะที่เขาอยากจะงอมืองอเท้า บางอย่างเขาอยากจะทำอะไรดีๆ แต่มันไม่มีพื้นที่ไม่มีโอกาสให้เขา พอเรารู้ว่าตรงนี้มันมีโอกาสก็สนับสนุนกันค่ะ ถ้าสำหรับเรื่องของการเชิญชวนเนาะ ก็แนะนำค่ะว่ามากันเถอะยังไงเราก็เป็นคนปกติ เราก็ให้โอกาสคนที่แบบ เขาด้อยกว่าเราเงี้ยค่ะ ได้มีที่ทำกินได้ มีโอกาสใหม่ๆในชีวิต มันจริงๆมันคือทำพฤติกรรมเดิมๆนะ ถ้าเรากินข้าวอยู่เรากินเหมือนเดิม กินกาแฟอยู่กินเหมือนเดิม แต่เราเปลี่ยนที่กินแล้วทำให้ใครบางคนมีชีวิตที่ดีขึ้น ค่ะ
คุณผู้ชมคะอย่างที่บอกไว้นะคะว่าเราจะมาพูดคุยกันกับศาสตราจารย์วิริยะนามสิริพงษ์พันธ์กันต่อค่ะเพราะว่าอาจารย์ยังมีอีกบทบาทหนึ่งในมูลนิธิสากลเพื่อคนพิการนะคะอยากให้อาจารย์เล่าให้คุณผู้ชมได้ฟังหน่อยค่ะ
ครับ คือทางมูลนิธิสากลเพื่อคนพิการเนี่ย เราจะมีวัตถุประสงค์ตัวหลักก็คือพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการนะโดยเน้นงานใหม่ๆนะครับคือเรามองแล้วเนี่ยปัญหาใหญ่ของคนพิการเราเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
หนึ่งก็คือเรื่องความเชื่อที่ฝรั่งเรียกว่า awareness
ค่ะ
นะซึ่งเมืองไทยนี่ เป็นปัญหาใหญ่มากที่สุดนะเพราะเชื่อว่าคนพิการเราไม่มีความสามารถ นะทำงานได้จำกัด นะเป็นภาระพ่อแม่ก็ท่องคาถาว่าลูกพิการคนเดียวเลี้ยงได้
อืมค่ะ
นะอันนี้แหละฮะที่เป็นต้นเหตุว่าทำไม คนพิการยังอยู่ตามบ้านไม่ได้ออกมาฝึกอาชีพมาทำงานเป็นจำนวนมาก
ค่ะ
นะครับและ สังคมเชื่อปุ๊บสังคมก็ตัดโอกาสเราทั้งเรื่องการศึกษาทั้งเรื่อง การมีงานทำ
ค่ะ
นะสภาพแวดล้อมก็เป็นอุปสรรคไม่เอื้อ นะเพราะฉะนั้นทางมูลนิธิเราก็จะต้องมาทุ่มเทแก้ปัญหาเหล่านี้
ค่ะ
นะ
อาจารย์คะปัจจุบันนะคะมูลนิธิสากลเพื่อคนพิการของเราได้ให้ความช่วยเหลือผู้พิการด้านใดแล้วก็ที่ไหนบ้างคะ
เรื่องแรกเรื่องการศึกษา
ค่ะ
นะครับ พอดีเราได้รับความร่วมมือจากรัฐบาลเสนอนโยบายเรื่องการศึกษาเราก็เลยร่วมกับทางรัฐบาลเนี่ยขับเคลื่อนให้มีศูนย์การศึกษาพิเศษ
ค่ะ
สำหรับคนพิการเนี่ยทั่วประเทศ
อืมค่ะ
นะฮะเพื่อเตรียมความพร้อมเด็กเล็ก นะฮะให้เข้าไปสู่โรงเรียนทั่วไปซึ่งเดี๋ยวนี้ ก็ทำได้ดีนะฮะขยายบริการไปให้บริการตามระดับอำเภอแล้ว
ค่ะ
นะทั่วประเทศนะครับต่อมาเราก็มาเน้นเรื่องอุปสรรค ของคนหูหนวกก็คือการสื่อสารกับคนหูดี นะพอดีทาง เน็ตเทค เนี่ยเขาพัฒนานวัตกรรมช่วยคนหูหนวกสื่อสารกับคนหูดี นะผ่านล่าม ภาษามือ ที่ใช้ระบบอินเทอร์เน็ตความเร็วสูง
ค่ะ
คือปกติเราจะต้องใช้ล่ามเนี่ยเราต้องเอาล่ามติดตัวไปด้วย ใช่ไหมฮะแต่เดี๋ยวนี้เนี่ยมี iPad หูหนวกก็สามารถใช้บริการล่าม
อืม
ได้แล้วเราก็มีฝ่ายจัดหางานอันนี้ก็ทุกประเภทความพิการจากนั้นเราก็จะมาเน้นเรื่อง อาชีพอิสระ
ค่ะ
นะ อาชีพอิสระนี้ก็อย่างที่พูดไปแล้วก็กาแฟอาหาร
ค่ะ
นะในต่างจังหวัดก็จะเป็นเรื่องการแปรรูปนะก็คือให้ทำการเกษตรแล้วก็เอามาแปรรูปแล้วก็ขายแล้วเราก็จะสอนขายออนไลน์
ค่ะ ค่ะอาจารย์อยากจะให้สังคมอะค่ะช่วยสนับสนุนผู้พิการหรือว่ามูลนิธิของเรายังไงบ้าง
อยากเชิญชวน ประชาชนคนไทยนะฮะได้สนับสนุนผลิตภัณฑ์ ของคนพิการ นะที่ผ่านออนไลน์เราจะเริ่ม ฝึกขายออนไลน์กันอย่างจริงจังนะฮะเพราะว่า เมื่อเราไปส่งเสริมอาชีพในต่างจังหวัดแล้วเนี่ย
ค่ะ
เขาขายในชุมชนช่วงนี้ไปได้ แต่ถ้าเราสอนมากมากขึ้นมากขึ้น มันจะอิ่มตัว supply มันจะมากกว่า demand
อืม
นะฮะเราก็เลยต้องมาสร้าง demand ทางออนไลน์แพลตฟอร์มตามโลกสมัยใหม่ถ้า ภาคประชาชนเนี่ยเข้ามาสนับสนุนผมว่าอันนี้ก็จะช่วยสร้างงานสร้างรายได้ให้กับคนพิการก็ถือว่า ร่วมกันมา เปลี่ยนคนพิการจากภาระให้เป็นพลังนะฮะ
ค่ะอาจารย์คะท้ายสุดนี้อาจารย์อยากจะฝากอะไรถึงยิ้มสู้คาเฟ่แล้วก็มูลนิธิสากลเพื่อคนพิการค่ะ
สำหรับมูลนิธิ นะครับเราก็ ต้องการการสนับสนุน นะทั้งตัวงบประมาณ นะคือเรื่องฝึกอบรมเนี่ยเราอาจจะ ได้จากกองทุน
ค่ะ
นะแต่เรื่องการจัดตั้งศูนย์หรือ การจ้างเจ้าหน้าที่เนี่ย เราต้อง รณรงค์หาเงินเอง นะ ผ่านการทอดผ้าป่ากรกฎาต้นสิงหาที่วัดบวรทุกปีจากนั้นเราก็ปั่นจักรยานหาเงินอย่างนี้
ค่ะ
นะรณรงค์ให้คนมาบริจาคเงินเพื่อไปจัดตั้งศูนย์ ฝึกอาชีพของเรา ในส่วนของมูลนิธิเราก็ต้องการสนับสนุนทั้งภาค ประชาชนและภาคธุรกิจนะ ส่วนตัวคนพิการเองก็ต้องการสนับสนุนเรื่องการซื้อบริการและสินค้า
สำหรับวันนี้ค่ะก็ต้องขอขอบคุณศาสตราจารย์วิริยะนามสิริพงษ์พันธ์เป็นอย่างสูงค่ะที่ได้มาให้ข้อมูลเกี่ยวกับยิ้มสู้คาเฟ่แล้วก็มูลนิธิสากลเพื่อคนพิการกับทางรายการปันฝันปันยิ้มของเราขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ
คุณผู้ชมคะยังมีผู้พิการในสังคมไทยอีกมากนะคะที่ต้องการอาชีพเพื่อเลี้ยงดูตนเองและครอบครัวได้โดยที่ไม่เป็นภาระของใครค่ะแต่บางครั้งพวกเขาก็ไม่สามารถที่จะทำได้นะคะหากปราศจากการสนับสนุนจากทางภาครัฐภาคเอกชนรวมถึงคุณผู้ชมด้วยค่ะหากพบว่าผู้พิการนะคะมีการประกอบอาชีพที่สุจริตแล้วค่ะกิฟก็อยากให้ทุกท่านนะคะช่วยเป็นกำลังใจรวมถึงสนับสนุนผลงานของพวกเขาเท่าที่สามารถจะทำได้ค่ะสำหรับวันนี้หมดเวลาของรายการปันฝันปันยิ้มแล้วนะคะวันจันทร์หน้าเวลา บ่ายโมงห้า นาทีกลับมาพบกับเรื่องราวดีๆในการแบ่งปันน้ำใจของผู้คนในสังคมได้ใหม่กิฟและทีมงานทุกคนต้องขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
ช่วงคนดีใต้ผืนฟ้า
เราก็ทำงานมาแบบ7 ปีแล้ว รู้สึกว่าแบบมันเป็นการอิ่มตัวของเราด้วยหรือเปล่ากับการทำงานจิตอาสา แต่มีวันหนึ่งครับน้องเขาทักเฟซเรามาอยากเข้าทำงานสภาเด็กอยากมาอยู่กับพี่แฮมด้วย มันเป็นแรงผลักดันให้เราอยากทำงานต่อ มีการพัฒนาตัวเองครับมากขึ้นเรื่อยๆ ให้ไปถึงจุดสูงสุดที่เราตั้งเป้าหมายไว้ครับ สวัสดีครับ ชื่อแฮมนะครับ จากกิจเติมเปี่ยม ตอนนี้กำลังศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยราชมงคลกรุงเทพครับ แฮมกำลังทำงานอยู่กับสภาเด็กและเยาวชนของเขตคลองเตยครับ สภาเด็กของกรุงเทพมหานคร แล้วก็เป็นประธาน To Be Number One ของชุมชนริมทางรถไฟสายท่าเรือเขตคลองเตยครับ เริ่มทำงานจิตอาสาครับตั้งแต่อายุ 13 ครับ จนตอนนี้ 20 จากการเข้าค่ายเราก็โดนบังคับไปตอนแรกๆ หลังๆ มาก็เริ่มชอบรู้สึกว่าแบบเป็นงานที่เราได้เจอคนเยอะมาก อย่างสลัมสีผ้าหนูก็ไปเป็นพี่สตาฟให้กับเด็กที่โดนไล่หรือเราก็เข้าไปทำกิจกรรมเขารู้สึกว่าแบบบ้านเขามีความหมายมีคุณค่า อย่างสภาเด็กก็คือเป็นแกนนำให้กับเด็กและเยาวชนในคลองเตยเป็นปากเป็นเสียง อย่าง To Be Number One ก็คือเป็นกิจกรรมเกี่ยวกับการต่อต้านยาเสพติดใน 3 อย่างเนี้ยที่เราทำรู้สึกว่ามันมีความหมายและมีค่าสำหรับเรามาก เราแค่ทำโครงการเล็กๆ เด็กแค่คนคนเดียวที่เห็นค่าของโครงการเนี้ยในความสำเร็จของเราอ่ะอันนั้นคือความสำเร็จแล้ว เราเข้ากับทุกคนได้ไม่เคยโดนดูถูกเหยียดหยามเรื่องของการเป็นเพศที่ 3 เลย มันมีแรงผลักดันให้ว่าแบบเราต้องพัฒนาขึ้นเรื่อยๆ ให้เด็กมันเห็นว่าแบบแค่คนคนหนึ่งในคลองเตยเราทำไมเราถึงสามารถทำได้ขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยครับ การทำงานจิตอาสาของเราอ่ะมันทำให้เราคิดบวกมันมีวิชาชีวิตเพิ่มขึ้นเวลาเราเจอกับผู้คนมากๆเราต้องปรับตัวเข้ายังไงแล้วมันเป็นอะไรที่ผมว่าหาเรียนไม่ได้เลยครับ งานจิตอาสา มันไม่ได้เป็นงานเลวร้ายที่ทุกคนคิดเลยคำว่าจิตอาสาหนูรู้ว่าแบบทุกคนมีอยู่แล้วแต่ว่ายังไม่กล้าเปิดเผยออกมาทำแค่วันละนิดวันละหน่อยแค่นี้ก็มีความสุขมากแล้ว
ใจ ให้รักที่มีความหมายอยู่และเคียงข้างไป ความหวังที่รอวันใหม่ อยู่อีกไม่ไกล ไม่นานในสักวัน